The Beatles
วงดนตรีระดับตำนานที่มีเพลงอมตะสุดคลาสสิกมากมาย และยังเป็นวงป๊อปร็อกระดับตำนานของโลกตั้งแต่ยุค หกสิบ จนถึงปัจจุบัน สาเหตุที่สี่เต่าทองได้รับความนิยมมากมายมหาศาล นอกจากเพลงที่เพราะกินใจก็คือเหล่าสมาชิกทั้ง สี่ ที่ดูดีมีสไตล์ในแบบของตัวเอง จนทำให้สาวๆ กรี๊ดตามจนคอเจ็บ กลายเป็นปรากฏการณ์ Beatlemania จึงไม่แปลกที่แฟชั่นของ
The Beatles
จะถูกยกมาเป็นต้นแบบของการแต่งตัวทั้งในอดีตและปัจจุบัน เริ่มต้นกันที่ทรงผม mop top หรืออีกชื่อที่พวกเขาเรียกกันว่าอาร์เธอร์ ซึ่งเป็นทรงผมหน้าม้าที่ต้องปัดเฉียงข้ามหน้าผากที่มีผมยุ่งนิดๆและหวีผมด้านหน้าลงมาให้เป็นทรงหน้าม้า เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีใครที่ทำให้ผมทรงนี้เป็นที่นิยมมาก่อน และก็ได้แนวความคิดในการตัดผมมาจากสมัยที่พวกเขายังเล่นอยู่ที่
ฮัมบวร์ก
ตั้งแต่ช่วงต้นปี หกสิบ จนกลายมาเป็นทรงผมยอดนิยมในปัจจุบัน ในช่วงเริ่มต้นก่อตั้งวง หลังจากที่กลับมาจาก
ฮัมบวร์ก
ประเทศเยอรมนี และกลับมาเล่นอยู่ที่คราเวนคลับ พวกเขายังคงใส่เสื้อกั๊กหนังสีดำ อันเป็นสไตล์ของวงร็อกแอนด์โรลในสมัยนั้น แต่ต่อมาก็เปลี่ยนแนว เลือกใส่สูททรงสลิมผสมผสานเข้ากับรองเท้าที่สร้างความแปลกใหม่ จะใส่กับบูทก็ได้ หรือจะจับมาผสมกับ sneaker สบายๆก็ดู cool โดยต้นตอแฟชั่นของ
The Beatles
เกิดขึ้นจากการเข้ามาของ
ไบรอัน เอปสไตน์
ผู้จัดการของวงที่ต้องการจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของวงให้ดู friendly และสุภาพมากขึ้น ทั้งการห้ามดื่มสุราขณะแสดง หรือไม่สูบบุหรี่ต่อหน้าสาธารณชน รวมไปถึงการใส่สูทพวกเขาเชื่อว่าการแต่งตัวที่สุภาพมากขึ้น จะทำให้พ่อแม่ของเด็กสาวไม่ต่อต้าน ถ้าหากว่าลูกสาวของเขาจะชื่นชอบวงนี้นั่นเอง โดยหนุ่มๆที่เป็นแฟชั่นไอคอนประจำวงก็หนีไม่พ้นสองผู้ก่อตั้งอย่างจอห์นเลนนอนและพอลแมคคาร์ทนีย์ด้วยสไตล์ที่แปลกใหม่ของ The Beatles คือการนำสูทที่ดูเป็นเสื้อผ้าคลาสสิกมาปรับเปลี่ยนให้ดูเท่และทันสมัยด้วยรูปทรงสูทกระดุมแถวเดียว ปกสูทแบบป้าน และใช้สีที่แปลกใหม่จากสูทสีพื้นธรรมดา และสไตล์กางเกงขายาวดัดตรงทำให้เกิดภาพลักษณ์ใหม่ของลุคสูทที่ดูทันสมัยและคลาสสิกในเวลาเดียวกัน กลายเป็นภาพจำของวง ชนิดที่ใครๆ
ก็แต่งตามกันทั้งโลก
หลังจากที่แก๊งสี่เต่าทองได้มีชื่อเสียงโด่งดังจากการไปโชว์ตัวที่อเมริกาและทั่วโลกด้วยลุคชุดสูทหัวเห็ดแล้ว พวกเขาได้เริ่มใช้สารเสพติด แอล เอส ดี ในช่วงทำอัลบั้ม Sergeant Pepper Lonely Hearts Club Band จึงเดินทางไปเพื่อบำบัดและศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของอินเดีย พวกเขาเชื่อว่าการฝึกทำสมาธิคือวิธีที่สามารถไขเข้าไปเรียนรู้ความเป็นไปได้ของโลก นำโดยโยคีมหาริชีมเหตุโยคีที่ประเทศอินเดียที่นั่นนั่นเองทำให้พวกเขาได้เรียนรู้และรับเอาวัฒนธรรมตะวันออกเข้าสู่วงทั้งการใช้เครื่องดนตรีที่มีชื่อว่า
ซิต้า
ของอินเดียเข้าไปประกอบเพลง รวมไปถึงการแต่งตัวที่ดูสบายขึ้นด้วยชุดที่เป็นผ้าลีนินแขนยาวและกางเกงลีนินขายาวเบาสบายที่นั่นเอง พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงถึง สี่สิบแปด เพลงจากที่นั่น และกลายมาเป็น White Album ให้พวกเราได้ฟังกันนั่นเอง นอกจากนี้
The Beatles
ยังเคยใช้ดนตรีเพื่อแสดงจุดยืนทางการเมืองในอัลบั้ม Sergeant Pepper Lonely Hearts Club Band ที่ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของยุคฮิปปี้ที่คนหนุ่มสาวในยุคนั้นปฏิเสธวัฒนธรรมดั้งเดิมและต้องการมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับสังคม เป็นยุคแห่งการแสวงหาและไม่ยอมรับความคิดแบบเก่าๆ กลายเป็นจุดเชื่อมโยงของพวกเขากับชาวฮิปปี้ทำให้เราเห็นลุคใหม่ของพวกเขา ดูได้จากปกอัลบั้มที่แปลกกว่าเดิม ทั้งการแต่งกาย รวมไปถึงการไว้ทรงผมยาว และหนวดเคราที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ซึ่งการไว้หนวดครึ้ม และการแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีฉูดฉาด สื่อถึงวัฒนธรรมฮิปปี้ที่กลายเป็นกระแสนิยมในยุคนั้น และนี่ก็คือวิวัฒนาการแฟชั่นของ The Beatles ที่ยังคงส่งผลมาถึงปัจจุบันทั้งทรงผม mop top และชุดสูทสลิม แต่นอกจากเรื่องการแต่งตัวแล้ว ยังมีเรื่องราวอีกมากมายของ
The Beatles
ที่สร้างปรากฏการณ์ต่อโลก และมีอิทธิพลมาถึงปัจจุบัน ร่วมเดินทาง เพื่อระลึกถึงวงดนตรีสุดคลาสสิกระดับตำนานกันต่อได้ที่ Self-Quarantour Season สอง ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทาง Facebook Fanpage และ YouTube GroundControl กันได้เลย
ตอนนี้ผมขอตัวไปเซ็ตผมทรงม็อบท็อปก่อนนะ